แจกสูตรตีบ้าน 7 ไม่ใช้ฐานแคน3สูตร พร้อมลิงก์จัดทหาร และวิธีการเล่นอย่างละเอียด เอาไปใช้ปล้นดีมากๆครับ นี่คือ 3 สูตรที่แก้วจะแนะนำในวันนี้ ได้แก่ หมูป่า มังกร และบอลลูน แก้วได้ใส่ลิงก์จัดทหารไว้ในคำอธิบาย กดที่ลิงก์เพื่อเซฟสูตรได้เลยครับ สูตรที่ 1 หมูป่า สูตรนี้เป็นสูตรทำ3ดาวที่สนุกมากๆ มาถึงให้ดูว่าคิงอยู่ตรงไหน เราจะต้องกำจัดคิงและฐานแคนให้ตายลงไป คิงอยู่ด้านบนนะครับ ฉะนั้นเราจะเข้าด้านบนกัน แล้วก็ฐานแคนนะครับมีไหมเช็คก่อนนะครับว่าบ้านที่เจอมีฐานเฝ้าแคนหรือไม่ เพราะการเล่นหมูป่านะครับคิงกับฐานแคนต้องตายลงไป ไม่ว่าฐานแคนจะเป็นตัวอะไรก็ตาม เราจะต้องกำจัดให้ได้นะครับ ก็ทำการล่อฐานแคนออกมานะครับ โดยใช้หมูป่า แก้วเห็นว่าด้านบนครับเราปล่อยหมูป่าลงไปที่ป้อมปืนใหญ่ได้ ก็จะใช้หมูป่าลงไปนะครับ แก้วปล่อยลงไปด้านบน ตัวเดียวนะครับก็สามารถที่จะดึงฐานแคนมาได้ฐานแคนที่เจอนะครับจะเป็นมังกรป้าถกนิยมใส่มังกรเฝ้าแคนครับเพราะมันเป็นตัวที่ง่าย แล้วก็ทรงพลังครับถ้ารับมือไม่ดี โอกาสที่ผู้โจมตีพลาดนะครับมีสูงมากๆเลย เรามาดูวิธีการกำจัดฐานแคนกันดีกว่านะครับแก้วได้เตรียมธนูมาแล้วนะครับก็ให้ผู้ชมปล่อยธนูลงไปด้านบน1ตัวเลยนะครับปล่อยไปสุดแบบเลยนะครับเพื่อที่จะดึงมังกรขึ้นไป โชคดีที่บ้านหลังนี้นะครับทางฝั่งของป้อมธนูนะครับยิงไม่ถึงธนูเนาะมังกรมาถึงครับเราก็ลากไปด้านบนอีกหน่อย ขออีกหน่อยนะ โอเค เพื่อที่จะหนีนะครับไม่ให้โดนป้อมธนูโจมตี แล้วก็ลากไปด้านบนครับแล้วก็ใช้ธนูครับเป็นวงกลม เป้าหมายของเราคือต้องการที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของมังกรครับและไม่ให้มังกรโจมตีทางของเราครับตายลงไปทีเดียวหมดเลย แล้วพอฐานตายลงไปนะครับให้ผู้ชมปล่อยยักษ์ทั้งหมดไปหน้ากระดาน ปล่อยคิง ปล่อยพ่อมดทั้งหมดลงไปนะครับแล้วก็ใช้ระเบิดเปิดกำแพง ถ้าผู้ชมจะให้โจมตีหนักครับก็ปล่อยแมวบ้าลงไปได้เลย ซึ่งแก้วจะปล่อยลงไปนะครับคุณผู้ชมอาจจะใช้ยาบ้าลงไปเผื่อที่กำแพง แล้วก็ใช้ระเบิดลงไปนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพงชั้นในต่อไป แล้วก็จะไปได้ลึกขึ้นนั่นเอง จากนั้นเราก็กำจัดคิง ถ้าคิงและฐานแคนตายลงไปนะครับโอกาสที่จะได้3ดาวมีสูงมากๆเลยนะครับเพราะว่าหมูป่าเนี่ยไหวแน่นอนพอเราโจมตีตรงด้านบนเสร็จแล้วนะครับเราจะเห็นว่าสิ่งก่อสร้างครับมันพังลงไปประมาณ1ใน4ของฐานแล้วนะครับก็จะเหลือด้านซ้าย ด้านล่าง ด้านขวานะครับทีนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าเราจะเข้าด้วยหมูป่ายังไง การเล่นหมูป่านะครับเราจะต้องเข้าแบบตามเข็มนาฬิกา หรือทวนเข็มนาฬิกานะครับมันคืออะไร ตามเข็มนาฬิกานะครับให้ผู้ชมนึกถึงนาฬิกานะครับแล้วเข้าด้านขวาลงไปด้านล่างไปด้านซ้ายนะครับก็เหมือนนาฬิกาที่เดินไปด้านล่าง ไปด้านซ้ายไปด้านบนนั่นเอง หรือจะทวนเข็มนะครับก็เข้าจากด้านซ้ายลงไปด้านล่างไปด้านขวาแบบนี้นะครับซึ่งตอนนี้แก้วจะเข้าแบบตามเข็ม แก้วก็จะปล่อยหมูป่าลงไปนะครับให้ปล่อยหมูป่าเป็นหน้ากระดาน ก็ปล่อยลงไปนะครับเป็นหน้ากระดานเข้าไป ปล่อยหมดเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะเหลือไว้ 1-2 ตัวนะครับจากนั้นใช้เพิ่มเลือดลงไปนะครับที่พื้นที่ว่างนะครับเพราะมันอาจจะมีระเบิดยักษ์ได้นะครับให้ผู้ชมเดานะครับว่าจุดที่เราเจอนะครับจะมี ระเบิดยักษ์หรือระเบิดลูกเล็กรวมกันหรือไม่ประมาณนี้นะครับแก้วใช้ขวดสุดท้ายนะครับลงไปด้านซ้ายเพิ่มเลือดลงไปนะครับก็จะเจอกับระเบิดยักษ์แม่เดาไม่ผิดนะครับเดาไม่ผิดและหมูป่าก็จะเข้าไปโจมตีอาวุธแล้วเราก็จะได้ ที่เหลือนั่นเอง นี่ก็เป็นวิธีการโจมตีด้วยหมูป่านะครับเป็นสูตรที่สนุกแล้วก็ทำ3ดาวได้ดีนะครับขอให้ชมกำจัดคิงได้แล้วก็กำจัดถังแคนได้นะครับที่เหลือเราไว้ใจหมูป่าได้เลยนะครับอาจจะต้องอาศัยการลงน้ำยาอีกนิดหน่อยนะครับก็ค่อยๆฝึกเนาะลองอ่านทางดูนะครับการลงน้ำยานะครับให้ลงเผื่อๆนะถ้าหมูป่าจะไปด้านล่างนะครับก็ลงเผื่อๆด้านหน้าเลยนะครับเพราะหมูป่ามันจะเข้าไปที่อาวุธอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ลงเผื่อไว้นะครับไม่ต้องลงที่ตัวมันนะมันจะคุ้มกว่านั่นเอง ก็เหลือด้านล่างนะครับเราได้มา2ดาว 99% กระต๊อบช่องสร้างสุดท้ายก็พังลงไปเราก็ได้3ดาว ก่อนไปชมสูตรที่ 2 แก้วขอโปรโมทโค้ดหน่อยนะครับหากคุณชื่นชอบผลงานที่แก้วทำคุณสามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆโดยใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมเติมที่เว็บ Supercell Store ได้ของแถมด้วยนะแก้วจะใส่ลิงก์เว็บไว้ให้ในคำอธิบายขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอดขอบคุณใจจริงโปรโมทเสร็จแล้วไปชมตาที่ 2 กันต่อเลย สูตรที่ 2 มังกร สูตรนี้เป็นสูตรทำ3ดาวที่ง่ายง่ายที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าต้องลุ้นนิดนึง มาถึงก็ให้ดูเลยนะครับว่าเราจะเข้าด้านไหนอาวุธหลักที่เราจะดูนะครับก็คือ นี่เลยนะครับเครื่องกวาดอากาศนะครับดูว่ามันเป่าไปด้านไหนจากภาพนะครับมันเป่าไปด้านบนมันจะเป่าบอลลูนไปนะครับถ้ามังกรเข้าไปจะถูกเป่าไปด้านหลังนั่นเองทำให้แก้วมองว่าเราไม่ควรที่จะเข้าจากทางด้านขวาเข้าไปนะครับเราไม่ควรเข้านะครับเราควรเข้าจากทางด้านล่างหรือด้านข้างเข้าไปนะครับจะดีกว่าเนาะแต่ว่าเราจะเข้าไปนะครับก็ต้องดูป้อมพูด้วยนะครับว่าอยู่ตรงไหนบ้างแค่ดูคร่าวๆพอเนาะเราจะเข้าไปนะครับทางที่ดีนะครับถ้าเล่นง่ายๆก็เข้าด้านหลังของเครื่องกวาดอากาศนะครับก็เข้าไป เราใช้คิงลงไปก่อนนะครับโดยคิงเราจะไปลงไปด้านซ้ายนะครับเป้าหมายของเราคืออย่างที่เราได้เรียนรู้ไปกันแล้วนะครับเราจะไปคิงลงไปและคิงก็จะเดินไปด้านบนนะครับเป็นการบีบทางให้มังกรนะครับเข้าไปด้านในนั่นเองแล้วก็เราตัดทางด้านข้างได้แล้วใช่ไหมเหลือด้านล่างนะครับเราก็ต้องปล่อยมังกรลงไปเพิ่มแก้วปล่อยลงไปด้านล่าง1ตัวนะครับแบบนี้และแก้วก็ปล่อยลงไปด้านในอีก1ตัวนะครับแก้วเห็นว่าใช้มังกรลงไปสัก2ตัวเนี่ยน่าจะตัดทางด้านข้างได้ดีนะครับตัวเดียวอาจจะเจอป้อมพุไม่ไหวเนาะแล้วก็เหลือมังกร8ตัวนะครับก็ทำการเข้ากันครับการเข้าก็จะใช้มังกรเป็นหน้ากระดาน ก็ปล่อยมังกรลงไปนะครับแก้วกดแตะๆเอานะแล้วปล่อยลงไปตรงกลางเยอะหน่อยนะครับเพื่อที่จะโจมตีโซนด้านกลางพอเราเข้าไปนะครับให้ใช้น้ำยาบ้าลงไปตรงกลางเลยนะครับเพื่อที่จะโจมตีได้แรงขึ้นนะครับมังกรออกมาเรามีมังกรหลายตัวอยู่ในน้ำยาบ้านะครับแป๊บเดียวแทนแคนก็ตายลงไปจากนั้นเราปล่อยน้ำยาบ้าไปด้านขวานะครับเพื่อไปที่ป้อมพุแล้วก็ไปด้านซ้ายที่ป้อมพุเลยนะครับเพื่อที่จะกำจัดป้อมพุมังกรก็จะขึ้นไปนะครับเราก็จะไม่มีอะไรทำแล้วนะครับเพียงแค่รอนะครับรอดูว่าผลลัพธ์ที่เจอนะครับจะเป็นอย่างไร สูตรนี้นะครับแน่นอนครับว่ามันเป็นสูตรที่ง่าย โอกาสที่จะได้3ดาวนะครับมันก็เลยไม่ได้สูงมากนะครับปัญหามันจะอยู่ที่ผังบ้านครับถ้าผังบ้านไหนดี เอาอาวุธนะครับอย่างเช่นป้อมพุเนี่ยกระจายกันไว้ดีนะครับอย่างเช่นบ้านหลังนี้เขาป้อมพุแยกกันไว้นะครับทำให้กว่ามังกรจะบินมาโจมตีด้านบนได้นะครับที่ป้อมพุป้อมนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรครับแล้วบางทีเราอาจจะเหลือมังกรน้อยไม่กี่ตัวนะครับทำให้เราอาจจะโจมตีป้อมพุไม่ได้นะครับป้อมพุก็จะโจมตีมังกรตายลงไปเราก็อาจจะไม่ได้3ดาวนั่นเองนี่ก็เป็นสูตรที่ง่ายนะครับยังไงท่านผู้ชมเห็นว่าเขาเอาป้อมพุไว้ใกล้ๆกันนะครับก็ใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับปล่อยมังกรเข้าไปและใช้น้ำยาบ้านนะครับยัดเข้าไปที่ป้อมพุเลยเพื่อที่จะกำจัดป้อมพุให้พังไวที่สุดครับเราก็จะได้3ดาวนั่นเอง แต่ถามว่าแก้วชอบสูตรไหนมากกว่ากันแก้วชอบสูตรหมูป่านะเพราะแก้วมองว่าหมูป่านะครับมันค่อนข้างที่จะโชคกว่านะครับแต่มังกรก็เป็นสูตรที่เหมาะสำหรับเอาไปปล้นนะครับเล่นง่ายๆไม่ต้องวางแผนอะไรมากนะครับก็สามารถที่จะพอเก็บ3ดาวได้นั่นเองเดี๋ยวด้านขวานะครับเป็นที่ขุดเจาะน้ำม่วงครับมังกรก็จะเคลื่อนที่มานะครับแล้วก็จะโจมตีเข้าไป เราก็จะได้3ดาวนั่นเอง สูตรที่3บอลลูนสูตรนี้เป็นสูตรทำ3ดาวที่ต้องวางแผนเยอะมากๆการเล่นเล่นเหมือนกับหมูป่าเลยแต่ว่าเราจะเปลี่ยนหมูป่าเป็นบอลลูนและมินเนี่ยนก็เป็นสูตรหนึ่งที่สนุกครับใช้ความคิดสร้างสรรค์พอสมควรเลยมาถึงครับจะเข้ายังไงเราจะต้องกำจัดฐานแคนเลยนะครับแน่นอนว่าฐานแคนเนี่ยเราจะต้องกำจัดนะครับแล้วก็ป้อมพูนครับเราอยากจะได้2ป้อมนะครับอยู่ตรงกลางเป็นบ้านกันมังกรเนาะเราก็ใช้ถัดเข้าไปจัดการป้อมพู2ป้อมได้เลยเดี๋ยวก็จะเข้าด้านขวานะครับเพราะว่าเราจะเข้าด้านขวานะครับเราก็ใช้บอลลูนเข้าไปเพื่อดึงฐานแคนออกมานะครับฐานแคนก็จะเป็นมังกร แล้วก็เราสามารถใช้ธนูลงไปล่อได้นะครับเพื่อที่จะให้มังกรครับออกมาด้านนอกนั่นเองก็ปล่อยธนูลงไปด้านมุมนะครับ หลายตัวหน่อยเนาะเพราะว่าตรงนี้มีป้อมธนูนะครับดักอยู่ ธนูก็จะเข้าไปนะครับจากนั้นพอเราล่อมาได้นะครับเราก็ใช้ธนูลงไปหมดเลยกระจายกันไปนะครับแล้วก็ใช้พ่อมดลงไปถ้าไม่ไหวสามารถที่จะปล่อยลงไปเพิ่มได้จากนั้นครับแก้วปล่อยยักษ์ลงไปด้านล่างครับ1ตัวที่มุมนะครับแล้วก็พ่อมด2ตัวด้านบนทำเหมือนกันครับปล่อยยักษ์กับพ่อมดลงไปแล้วเราก็ใช้ยักษ์ลงไปเป็นหน้ากระดานหมดเลยนะครับพอมังกรตายลงไปแล้วปล่อยพ่อมดลงไปหมดเลยใช้ระเบิดลงไปนะครับใช้ยาบ้าลงไปด้านในเลยนะครับเพื่อที่จะให้ระเบิดนะครับกำแพงด้านในพอเราจะเข้าไปโจมตีด้านในกันนะครับพอเราเข้าไปได้ คิงก็จะเข้าไปนะครับเราก็อาจจะใช้ถ้าไม่ตายมาลิกทูดาได้เลยนะครับก็จะเข้าไปพ่อมดเข้าไปนะครับมีอาวุธด้านในนะครับเป็นป้อมพุคิงเข้าไปโจมตีแล้วนะครับด้านซ้ายพ่อมดโจมตีป้อมพุถือว่าดีเลยเหลือป้อมพุป้อมเดียวนะครับอยู่ด้านซ้ายแต่เราเข้าไปไม่ได้นะครับคิงก็จะเดินลงมานั่นเองไม่เข้าไปนะครับเพราะตรงนี้มันใกล้กว่าคิงตายลงไปนะครับเราก็ได้ประมาณนี้ทีนี้นะครับเราจะเข้าแล้วนะครับเราจะเข้ายังไง สิ่งที่เราต้องกังวลครับมีอยู่2จุดนะครับคือเครื่องกวาดอากาศด้านขวานะครับทำให้แน่นอนครับว่าเราจะไม่เข้าจากด้านล่างเข้าไปนะครับเพราะว่าบอลลูนจะเครื่องกวาดอากาศครับขิดแน่นอนนะแล้วก็จะเข้าไปนะครับด้านหลังเครื่องกวาดอากาศหรือด้านข้างนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันแล้วก็ป้อมพูนะครับคือป้อมที่แสบแสบแต่เรามีแผนของเรานะครับที่เราจะไปจัดการฉะนั้นครับแก้วเห็นว่าเราเข้าไปนะครับเราก็อ่านเหมือนกับหมูป่าเลยนะครับแก้วจะลงไปจากด้านขวาไปด้านบนลงไปด้านล่างนะครับก็จะเป็นการทวนเข็มนาฬิกานั่นเองแก้วเข้านะครับแก้วใช้บอลลูนลงไปที่ป้อมเทสลา3ตัวนะ3ตัวนะครับปล่อยลงไป แล้วก็ปล่อยไปที่เครื่องกวาดอากาศ3ตัวบอลลูน3ตัวแล้วก็ด้านบนนะครับ3ตัวพอเราปล่อยลงไปหมดแล้วนะครับก็ใช้มินเนี่ยนลงไปตามหลังเลยมินเนี่ยนจะเก็บกวาดสิ่งก่อสร้างครับแล้วบอลลูนจะเข้าไปจากนั้นครับบอลลูนมันโจมตีด้านบนหมดแล้วนะครับตรงนี้ปืนใหญ่พังลงไปแล้วใช่ไหมมันก็จะพุ่งมาที่ป้อมพูนะครับเรามียาบ้า1ขวดครับเนี่ยแหละคือจุดประสงค์ของแก้วนะครับที่แก้วเอายาบ้ามาอีกขวดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้บอลลูนพุ่งเข้าไปนะครับไปโจมตีกับป้อมพูนั่นเองแล้วก็แก้วมีคำแนะนำนะครับให้ดูให้ดีให้ดีนะเมื่อบอลลูนครับถูกลูกโป่งสีแดง <laughs> ลูกโป่งสีแดงนะครับโจมตีไหมถ้าเจอลูกโป่งสีแดงโจมตีนะครับให้ใช้เพิ่มเลือดลงไปเลยเพราะว่าบอลลูนเลือดจะลดลงไปเกือบครึ่งเลยนะครับทำให้เราต้องใช้เพิ่มเลือดลงไปจากการเยียวยานั่นเองบอลลูนก็จะเลือดกลับมาเต็มแก้วใช้ยาบ้าลงไปนะครับแล้วก็จะพุ่งไปที่ ป้อมพูด้านล่างนั่นเองป้อมพูพังลงไปนะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็รอชมว่าจะเก็บ3ดาวได้อย่างไรนะครับอาจจะใช้เวลาหน่อยเนาะเพราะว่าบอลลูนครับมันค่อนข้างที่จะขึ้นที่ช้านะครับแล้วก็อาจจะถูกป้อมธนูบางป้อมยิงถึงได้นะครับตอนนี้ก็มีป้อมปืนใหญ่ที่เหลืออยู่นะครับกับป้อมธนูแล้วก็จะมานะครับก็จะจัดการได้นะครับนี่คืออีกหนึ่งสูตรนะครับที่แก้วคิดมานะแล้วคิดว่ามันน่าจะพอเล่นได้ถ้าคุณผู้ชมเบอร์หมูป่านะครับเบอร์มังกรลองเอาสูตรนี้ไปเล่นก็ได้นะครับจะค่อนข้างหัวร้อนนิดหน่อยก็เป็นสูตรที่แก้วแนะนำนะครับเผื่อคุณผู้ชมอยากจะวางแผนสนุกสนุกครับก็สามารถที่จะเอาไปเล่นได้นะครับแก้วไม่ค่อยแนะนำให้เอาไปใช้ใน war นะครับถ้าใช้ใน war เนี่ยจะต้องมั่นใจนะครับว่าเราจะโจมตีป้อมพุได้2ป้อมนะเพราะว่าถ้าป้อมพุเหลือแค่เหลือ2ป้อมนะครับคือหมายความว่าเราตีป้อมพุได้ป้อมเดียวเนี่ยงานหยาบเลยนะคุณผู้ชมจะต้องกำจัดได้2ป้อมเลยถึงจะโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพวันนี้ก็นำมาฝากกันครับเรามาถึงบ้าน7แล้วเนาะยังเหลืออีก2บ้านที่แก้วจะทำต่อไปนะครับก็จะเป็นบ้าน6และบ้าน5นะครับที่คุณผู้ชมสามารถที่จะรับชมเอาไปใช้กันได้เลยและนี่คือ3สูตรตีบ้าน7โดยไม่ใช้ฐานแคนเป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมชอบสูตรไหนมากที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์บอกแก้วนะแก้วชอบสูตรมังกรวางแผนสนุกดีแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ